อยู่ข้างหน้าเฮาอีกค่ะ สามดอก สามดอกค่ะพี่น้อง ดอกจุ่มๆ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวรัตน์พาพี่น้องมาเลาะป่าคือเก่าค่ะ ส่องเห็ด หาเก็บเห็ด ส่องเห็ดกับป้าสอนคือเก่า พู้นป้าสอนลาวย่างไปพู้นน่ะเด้อพี่น้อง ไปค่ะ ไปเลาะป่านำกันค่ะ ป่าใกล้บ้านสาวรัตน์เนาะ พิกัดป่าอำเภอโพนทรายเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ไปไสไกล เฮาก็เสร็จภารกิจแล้วก็พากันออกมา เก็บเลยพี่น้อง ดอกงามแฮง พู้นน่ะ เอาซ่อนขา น่าสิออกเป็นหมู่เป็นพวกแน่เนาะ สวยงามค่ะ
นี่เดี๋ยวหมู่เพิ่นไหม
นี่แหละหมู่เพิ่น โอ้ย หมู่จังได ลูกเจ้าน่ะ <laughs> มันสิเน่าแล้วบ่นะ
ส่งสิไปทางเขา
ไปทางเขาแล้ว ดินค่ะพี่น้อง คนสวยๆเลย
ตุ่มๆ ขวดน้ำมันตันอยู่ทั้งหลัง
เดี๋ยว โอ้ย เห็ดเผิ้งพี่น้องก็ไปทางเพิ่นแล้วล่ะ ขึ้นราแล้ว กินบ่ได้แล้ว เห็ดกอดอกนี้ โอ้ เพิ่นบานแล้ว แต่ว่ากะแข็งอยู่นี่ สวย อีกสองดอกพี่น้อง โอ้ย ได้บ่ล่ะ ได้อยู่ แต่ว่าดอกนี้ ดอกนี้บ่ได้แล้ว อยู่นี่ละเจ้า เห็ดขาวดินพี่น้อง
แสดงว่าเห็ดกอ
เอาเคลียร์เบิ่ง เขาเจ้าเคลียร์หยังพอเพื่อสิพ้อนำเพิ่น เพิ่นสิหลงเหลือฮอดเฮาบ่ <laughs> โอ้ติ <laughs> โอ้ติ <laughs> เห็นจังนะพี่น้อง สวยงามค่ะพี่น้องนี่ เห็ดกอ เห็ด โอ้ สิบาน เห็ดตีนมีดอกตูมนำเด้อพี่น้อง โอ้ย ยุงกัดหน้า โพดโพ ดอกตูม อันนี้ก็ดอกบานเพิ่นพี่น้อง ตูมและบาน ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง ออกเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้อง
ก็ว่าเขา
ว้าว แม่เจ้า พู้นน่ะ สองดอกเลย เก็บเลยค่ะ ป๊าด อ่อนซ้อน พู้นน่ะ บ่พอตอนเพิ่นตูมแน่เนาะ สองดอกคู่เลยพี่น้อง โอ้ย เสียงเปาะบะนึง พู้นน่ะ สวยค่ะ
มันตูมๆ แม่เนาะ สิอุยุ
ซ้อนเด้
ตูมเลยบ่เนาะ
โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ยังแม่นงามคัก สวยงามมาก เลยค่ะ โอ้ สวยค่ะ พู้นน่ะ ซ้อนค่ะ สวยงาม
เก็บเอาเห็ดกอดอกนั้น
ดอกสวยคือกันค่ะ แข็งอย่างดีเลย กอแดง อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ กระสอนเคลียร์เลยค่ะ กำลังบูขี้ดินขึ้นอยู่ดิ โอ้ เอามีด เอามีด พู้นน่ะ
โอ้ย ขา
ง้างขี้ดินขึ้นได้พี่น้อง ขาเบิ่ง สวยงาม คือบ่มีดอกตุ่มๆ อีกแน่
มันสิบานระดับเดียวกันเบิดแล้วมั้ง เห็ด
งามคัก เห็ดถ่าน
เออ เห็ดถ่านบาน
ก้มลงมานี่พ่อน่ะ สองดอก พู้นดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก สองดอก
มันเป็นเห็ดถ่านหนา เห็ดถ่านบาน มันหนาๆ จัง
ข้าวกี่ เห็ดเผิ้งข้าวกี่ค่ะพี่น้อง ข้าวก่ำข้าวกี่นี่ ไข่ขาวมีจุ่มเดียวนี่
จุ่มเดียว เดี๋ยวก็คือ
จุ่มเลยพี่น้อง เอาเก็บเลยค่ะ
โอ้ ขาบ่ใหญ่ แต่ว่าจุ่มงาม
จุ่มงาม จุ่มหนึ่งพี่น้อง
โอ้ ตัวนี้ขาบักงามเลย
ขาสวย
ต้องหันขาเหียนเหียน
จุ่มเลย เห็นไหม มันน่าแหล่ แหล่เลยล่ะ แนมเห็นแบบว่าแหล่เลยนี่
ขาดปะ
จุ่มมันค่ะพี่น้อง ตัดขาเลย
ว่าคือมันอัน
นี่ นั่น โอ้ มันดอกสวยเลย
ยังไง
โอ้ เห็นหน้าแหล่ยังงามเลย
สวย พี่น้อง สุดสวย สุดยอด
งามยามค่ำ ป๊าดพี่น้องพุ่น โอ้ย ยังแม่นงามคัก เอาค่ะ เก็บเลยค่ะพุ่นน่ะ สวยงามยามค่ำ โอ้ย ซ้อน สวยค่ะ
งามเนาะ สีมันเนี่ย
เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
เห็ดหน้างัว
จุ่มไข่ อู้ เบิ่ง
แม่นเห็ดหน้างัวอยู่บ่
เออ เห็ดดินค่ะพี่น้องนี่ โอ้ นี่ขึ้นสอง พี่ อยู่ในสุดก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ หลุดแล้ว บ่ได้แล้ว ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ โอ้ สอนแม่งว่ามันเหยียบเปหมดหรอบ่ มาดูซิ พุ่น พุ่น พุ่น
โอ้ย เห็ด
พุ่น เพี้ย โอ้ย เขารอแคแลอยู่พี่ นี่กำลังสิ
เหยียบก็สิเป็นมึงตัวอย่าง
ก็ยังมี
โอ้ย เห็ดทางเห็ดนาเลยตอนนั้น
เอ้า กินบ่
โอ้ย มันเลยตะเลียตูน
ก็ย่างเหยียบแล้ว ย่างมานี่ละ ย่างมานั่งเก็บเอาเห็ดอันมัน
เห็ดนาแลคัก
พู้นน่ะ
โอ้ย
เหยียบหมอเปเลด
อันนี้ตูนสะ โอ้ย อันเห็ดพุงหมู
โอ้ย จะมาเหยียบ
เอ้า
พุ้นเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่งพุ้น อยู่ไกลๆ พุ้น โอ้ย เห็ดผึ้งข่อยก็เขี่ยจนว่าคอหัก <laughs> บ่แม่นเขี่ยจนนี่เหยียบ
เหยียบแล้วเนาะ ว่าเห็น
เห็นบ่ เอานี่ นี่จูมหนึ่ง นี่จูมหนึ่ง เอา
โอ้ย งาม
พุ้นน่ะ
เอา
เดี๋ยว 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 บาดนี้ โอ้ย เบิ่ง
สิว่าเห็ดหน้างัวมันบ่แม่นเด้อ เห็ดกอเด้อ เห็ดหน้าแลเด้อ
พุ้นน่ะ น่ะ จูมบักงามหนึ่งพุ้น
โอ้ย
เจ้าอันเขี่ยหงายท้องเจอเด้ออยู่
เออ เขี่ยบ่มื่นหูมื่นตาผู้เขี่ยก็ได้ เขี่ย
เขาก็ว่ามันกินบ่ได้บ่ เขาเจ้าเขี่ยบัดคือเห็นตุ่มๆ อยู่
เขี่ย โอ้ พี่ดอกหนึ่งแดงเพ้อเวออยู่
เห็ดกอแดงเหรอ
ดอกแดง
ไหน
นี่ นี่
กอแดง
นี่ดอกหนึ่ง นี่
เปิด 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 ว้า โอ้ย อ่อนซ้อนเด้อบาดนี้ เอ้า ปาดเบิ่ง ขาเด้อ พุ่น ขาบักใหญ่หนึ่ง เอา ว่าสิพากันออกจากป่าพี่น้อง วนอยู่นี่ล่ะ นั่น สวยงามค่ำแล้ว
เนาะ
ป้าพี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โคโมอยู่ เปิด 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 พุ่น ปาด จูมใหญ่แท้ พุ่นน่ะ ให้มันงามคัก พี่ดอกหนึ่ง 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 นั่น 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 เอา เก็บแม่บาน เก็บแม่บาน ดอกบักงามหนึ่ง
มันสิเป็นขมหมูเลยนะ
อ้าว ตอนเก็บเลย เออ มันซ่อนเดี๋ยวบัดนี้ สวยงามค่ะ แข็งๆ เลย ดีเพิ่นพี่น้องนี่ โอ้ย เคลียร์ขึ้นมาแล้ว เห็นได้ล่ะ เอาไปน้ำถนตัวหน่อยปะนี่ เกินแล้วพี่น้อง พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ โอ้ เพิ่นออกหลายอยู่ตัวนี้ โอ้ อะ
ตัวนี้ ตัวหนึ่งบ่แม่นบ่ รู้อยู่
แม่นอยู่ กำลังออก เป็นทีอยู่ นี่สวยงาม
อันนี้แหล่แท้
โอ้ แหล่แท้งามค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ดอก
หน้าแหล่แล้ว
ดอกหนึ่งคือสองดอก เอาไปสวนเอามีดมากีมให้เนี่ย ต้องใส่มีดของพี่น้อง กาเอามือจก ขาเพิ่น พู้นน่ะ
ขาอย่างงามเลย โอ้ย เนี่ย โอ้ย <laughs> ยังย่านหัก
บานแฮงหลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะขาแหม ดอกหนึ่งเก็บเลยค่ะ นี่เด้อดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังง้างขี้ดินขึ้นอยู่
โอ้ย ไปตายได้บ่ล่ะ
พู้นน่ะ โอ้ย จนว่าแตกหมด
เปียเปียเปีย
โอ้ย เบิ่ง
ขาเพิ่น
แต่ว่าดอกแข็ง
ขาเพิ่นเปีย ดอกแข็ง โอ้ย
เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งพี่น้องนี่ สวยงาม หักเอาเด้อพี่น้องนี่ กอแดงดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง บานแล้ว นี่ โอ้ แดงแจ๊ดเลย ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ว้า สวยงามค่ะ เผิ้งหวานค่ะพี่น้อง พ้อทีละดอก รู้สึกสิบางแล้วตอนนี้ ขาวดิน ชึบชึบ ดอกตูมค่ะพี่น้อง เห็ดดินตูมๆ เนี่ย มาค่ะ ไข่เขียวดอกสวยๆ เก็บเลยค่ะ เก็บเลย โอ้ เพิ่นบานบักคักนี่พี่น้อง
โอ้ย เอาแต่ล้มลงก็แม่นหักเนาะ
แข็งเลยเนาะ
แข็งอยู่ มันหังแตก
ดินสีสวยค่ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดหน้าแหล่พี่น้องดอกหนึ่ง เก็บเลยค่ะ เพราะว่ามันซาลาเปา <laughs> พุ่นน่ะ เบิ่งนี่ มันซ้อน <laughs> เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ได้บ่เนาะ ได้หรือไม่ได้ โอ้ ได้อยู่ค่ะนี่ เห็ดดิน โอ้ย เบิ่งเนี่ย
เป็นไงเลย
เนาะ โอ้ เป็นก้อนอยู่ตอนนี้ งามอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เผิ้งหวาน เห็ดดินพี่น้อง อ๋อ ตุ่มๆ ดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย ได้อยู่ค่ะ สองดอกพี่น้อง เห็ดเผิ้งขจร ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง เขาพ้อเห็ดถ่าน โอ้ย สอนเก็บเลยค่ะ สอนไม่มีดเด้อพี่น้อง ให้สอนเก็บ ตัดเลย จะขาออก พูด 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 เกิดเป็นเงาเป็นโงน โอ้ นี่บ่ ตัวหนึ่งอยู่พุ่น ดอกน้อยพี่น้อง
โอ้ย ขานี่
แม่ เอ้า ซ่อนขา
แต่หวานคัก
ขาพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างออกจากป่ากัน ยุงก็หลายค่ะ โพดโพ อันนี้เห็ดสาลัดกะหมานอยู่พี่น้องนี่ ได้พอแกงอยู่ค่ะ อันนี้เก็บผู้เดียวเด้อพี่น้อง ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้สาวรัตน์เนาะค่ะ ร่วมเดินป่านำกัน สวัสดีค่ะ